ครับวันนี้ตื่นเช้ามาก็ฝนตกเลย ตกตั้งแต่ตีห้า ที่พะเยา ทางภาคเหนือคงจะตกแทบทุกจังหวัด ของภาคเหนือตอนบน ซึ่ง เขาบอกมีมรสุมพาดผ่านนี่ก็ ออกไปไหนไม่ได้แล้วครับฝนตก มาหลายวันแล้วแต่วันนี้หนักหน่อยแต่แต่เช้าเลยวันนี้ฟ้าปิดหมด คงออกไปไหนไม่ได้นี่คือ บริเวณทุ่งนา หลังบ้าน ก็ไม่ได้ไปไหนก็เราถ่ายทำ คลิปรอบๆบ้านนี่ นี่คือบริเวณบ้านแถวชนบท แถบบ้านนอก ทางฝั่ง ทิศตะวันตกที่ติดกับกวานพะเยา ฝนตกครับคงออกไปทำงานที่ไหนไม่ได้วันนี้ คงจะทั้งวันน่ะดูสภาพแล้ว ก็พอดีช่องของผมขุนทิว ไทยแลนด์ ได้รับจดหมายจาก YouTube แจ้งเข้ามา ว่าโดนปิดการสร้างรายได้ ซึ่งก็ มานอนคิดทั้งคืน ก็เราก็ทำผิดกฎจริงในการนำคลิป มาใช้ใหม่ นำคลิปจากที่อื่นมา แล้วก็ไม่แก้ไขก็ผิดกฎเขา ซึ่งช่องของผมเพิ่งเป็นช่องมือใหม่ซึ่งก็เปิด ซึ่งทุกอย่างได้ผ่านกฎหมด แล้วก็ได้รับ จดหมายจาก Google AdSense ได้รับรหัสพินเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังดีครับที่เราได้รับรหัสพิน เรียบร้อย ตอนนี้ก็ เขาปิด การสร้างรายได้ เราก็ต้องเริ่มทำคลิปใหม่ รอเขา ภายใน เก้าสิบ วัน ตามที่เขาบอก ถึงจะมีการเปิดสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็จะ สู้ต่อไปครับผมหลังจากที่ ลงทุนลงแรงไป ทำมาจนผ่านกฎ จนได้ Google AdSense จนได้จดหมายจาก Google AdSense ได้รหัสพินมาเรียบร้อย ก็ต้องมา เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับเพื่อจะเปิดสร้างรายได้ใหม่ ก็ต้องทำตามกฎเขาครับ สำหรับมือใหม่หรือแฟนๆที่ทำอยู่ถ้าผิดกฎอะไรก็รีบแก้ไขครับ ไม่งั้นเราจะต้องมานั่งเสียเวลาอีกแต่ยังดีครับที่ผมยังได้รับรหัสพิน ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับ ช่วยติดตามมารับชมเหมือนเดิม เพราะผู้ติดตามของผมยังไม่หายไปไหนครับ จะหายไปก็แต่เวลาในการรับชม คือชั่วโมงในการรับชมของเราจะหายไปแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ ก็ต้องอดทนครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชม ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ของช่องขุนทิวไทยแลนด์ ผมจะสู้ต่อไปครับผม เพื่อให้ผ่านกฎสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น วันนี้ฝนตกก็เลยมาถ่ายทำบริเวณบ้านแถวบ้าน
นี่นะ
ก็ไม่รู้ไปไหนครับ ฝนตกออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ววันนี้
เออ
ทำงานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็เลยมาถ่ายทำคลิปแล้วก็ระบายความในใจ
วันครูกะ
ของเราที่ลงทุนลงแรงไป แต่ก็จะสู้ต่อไปครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมสำหรับช่องขุนทิวไทยแลนด์
ไปอย่างใดอ่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ฝนตกขนาดนี้
ตกเหนือนั่นพระเจ้า
ไม่ได้เป็นไว้ครูไม่ได้
ฮะ
ไว้ไม่ได้
เนี่ยคนเราไม่ได้สิบสองคนยังมุ่งไหม
อ๋อวันที่สิบสองวันนี้วันที่ฮะ
เอ๊ะ
ผูกอะ
ไปวันนี้
อืมผูกกันเนาะอ๋อแต่เป็นย่าวันนี้เนาะ
เออเสียงที่เนาะเนาะโอ้โห
อ๋อวันครูเนาะ
มัน
อ๋อดอกเข็ม
โอ้ดอกเข็มตั้งแม่ยายของต้นนะมันของซักต้น
อืม
อย่างนี้มันไฟแล้ว